สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนของ Kru Jai นะคะ นี่ Kru Jai จะมาทำอันเนี้ย คั่ว คั่วเมล็ดกาแฟค่ะ คั่วเมล็ดกาแฟ อันนี้ก็คือ เมล็ดกาแฟแท้แน่นอน <laughs> ไม่มีส่วนผสมค่ะ สดแน่นอนนะคะ อันนี้ซื้อมาหนึ่งร้อยบาท หนึ่งร้อยบาท เราต้องเอามาคั่วเองนะคะ ก็มาดูว่าเขาจะหอมไหมนะคะเพื่อนๆ ก็ไม่มีกลิ่นหอมหรอกนะคะเนี่ย นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ เมล็ดกาแฟค่ะ เมล็ดกาแฟ เมล็ดกาแฟอาราบิก้า Kru Jai ไปเที่ยวแล้ว Kru Jai ก็ลอง ลองซื้อมาดูนะคะ เอ๊ะ ต้องล้างไหมเนี่ยเพื่อนๆ Kru Jai ไม่รู้นะเนี่ย ไม่ได้ถามพ่อค้ามา ว่าเขาต้องล้างไหมอะ ไม่รู้ว่าต้องล้างไหม แต่ Kru Jai ล้างดีกว่านะคะ ล้าง ล้างฝุ่นออกดีกว่า อันนี้ก็คือความคิดของ Kru Jai นะคะ คิดว่า คิดว่ามันคงจะเป็นฝุ่นไหมจ๊ะ ก็จะเอาไปล้างดีกว่าจ้ะ เอาไปล้างแล้วก็เอามาคั่วนะจ๊ะ เพื่อนๆเราไปคั่วกัน นี่ค่ะ จะได้หม้อมาหม้อเก่า หม้อสมัยแม่นาค <laughs> อันนี้นะคะเพื่อนๆ เนี่ย Kru Jai ก็ได้หม้อมานะคะ หม้อนี้เป็นหม้อ หม้อเก่า หม้อ หม้อ หม้อที่เอาประดับสวนนะคะ เสร็จแล้วเด็กเข้ามาทำหูแตก Kru Jai ก็เสียดาย เสียดายก็เลยเก็บมาใช้ แล้วก็เปิดไฟนะคะ มาลุ้นกันนะคะเพื่อนๆว่าเขาจะเป็นกาแฟให้ Kru Jai ไหม ใส่ลงไปค่ะ คั่ว คั่วไฟอ่อนๆนะคะ Kru Jai คั่วไฟอ่อนนะคะ เนี่ยเราก็จะได้เมล็ดกาแฟที่เป็นสีดำแบบนี้นะคะ คั่ว คั่วไป Kru Jai จะคั่วนิดนึง เพราะว่าพ่อค้าเขาบอกว่าให้คั่วจนเป็นสีดำอะค่ะ ตอนนี้ก็ยังมีบาง บางเมล็ดที่ว่าเป็น เป็นขาวๆอยู่แบบนี้นะคะ Kru Jai ก็จะคั่วต่อไปค่ะ แต่ก็หอมแล้วนะคะ นี่หอม หอมกาแฟเลยล่ะค่ะ เนี่ยค่ะ เริ่มดำแล้ว เริ่มดำแล้วแบบนี้แล้วนะคะ หม้อนี้ดีนะคะ หม้อนี้ดี ดีกว่า อ่า กระทะที่เป็นนั่นเนาะ เนี่ยค่ะ เพราะว่าเขาจะไม่ไหม้ ไม่ ไม่ ไม่หยดนะเนาะ เนี่ยค่ะ ดีดี หม้อดินนี้ดีนะคะเนี่ย เราใช้คั่วแบบนี้ดี ดีนะที่ Kru Jai เก็บไว้เนี่ยค่ะ คั่วให้เขาเป็นสีดำเลยนะคะ สีดำแล้วเราก็จะ มาลุ้นกันว่า รสชาติกาแฟจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้เป็นพันธุ์อาราบิก้านะคะ พันธุ์อาราบิก้าจากดอยแม่ฟ้าหลวงนะคะ หอม หอมจริงๆนะคะ หอมกาแฟ ครั้งแรกค่ะที่ทำ อันนี้คือครั้งแรกที่ทำเลยนะคะ ถ้าดีก็คือถ้าอร่อยเนี่ยค่ะ Kru Jai ก็จะไปซื้อมาอีก ถุงละหนึ่งร้อยค่ะ ถุงละหนึ่งร้อยก็คือหนึ่งกิโลอะค่ะ ก็ถือว่าถูกอะค่ะ สำหรับเมล็ดกาแฟนะคะ เนี่ยค่ะ ค่ะเพื่อนๆเนี่ยใช้ไฟอ่อนๆนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆ สีดำแล้วนะคะ สีดำแล้ว อันนี้เขาก็ยังจะระอุอยู่จะร้อนต่ออยู่นะคะ Kru Jai คิดว่าจะพอแล้วค่ะเพื่อนๆเนี่ย เขาก็สีดำแล้ว ก็จะมีบางเมล็ดที่เป็นสีน้ำตาลอยู่ แต่ก็น่าจะโอเคละ Kru Jai จะพอแค่นี้แล้วนะคะ แล้วเราก็มาลุ้นกันว่า Kru Jai จะบดได้ไหม ใจจะปิดไฟแล้วค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ อันนี้คือเมล็ดกาแฟที่เราคั่วแล้วนะคะ นี่เขายังจะร้อนต่อได้อีกนะคะเนี่ยก็คือ พอแค่นี้แหละเดี๋ยวเขาก็ความร้อนเขาก็จะยังอยู่แล้วก็จะพอดีเอง ค่ะ สวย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 ก็ถือว่าสวยอยู่นะ Kru Jai จะปิดฝาให้กลิ่นเขาไม่ออกเนาะ <laughs> อันนี้คิดเองนะคะคิดเองเพราะว่าเขาหอมมากอะ คิดเองเอาอันนี้ก่อน พอเขาเย็นแล้ว Kru Jai ถึงจะมาบด พอเย็นได้ที่แล้ว Kru Jai ถึงจะมาบดก็ให้เขาหอมอยู่ในนี้ค่ะ สำเร็จแล้วคั่วกาแฟ Kru Jai นะคะ ค่ะเพื่อนๆอันนี้คือกาแฟที่ Kru Jai คั่วแล้วก็เย็นแล้วนะคะครูก็จะเอา Kru Jai จะเอามาบดค่ะ เรามาทดลองกันค่ะเพื่อนๆเพราะครั้งแรกเหมือนกันที่ Kru Jai คั่วกาแฟนะคะ เขาบอกว่าคั่วให้ไหม้แบบนี้แหละ แล้ว Kru Jai ก็จะเอามาบดลองดูนะคะเพื่อนๆว่าเขาจะดีไหม Kru Jai ก็ไม่รู้หรอกนะคะว่าเขาจะหอมหรือจะอะไรไหมแต่ว่าตอนที่คั่วเนี่ยก็คือเขาหอมนะคะ แล้วเอาใส่ยังไงเนี่ย ลูกศรอยู่ไหนเนี่ย อืม ต้องให้ตรงล็อกลูกศรเนี่ยค่ะ แล้วก็มาลุ้นกันค่ะ ว่าจะเป็นกาแฟให้ Kru Jai ไหม เนี่ยค่ะเพื่อนๆอันนี้สดแน่นอนค่ะ โอ้เขาก็เป็นเมล็ดกาแฟอยู่นะคะเนี่ยค่ะ ก็หอมนะคะเพื่อนๆหอมจริงๆด้วยนะคะหอมอยู่ค่ะ เพราะว่า Kru Jai มีเครื่อง เครื่องชงกาแฟค่ะ Kru Jai ก็จะลองทำดูนะคะว่า ก็จะ เป็นยังไง เนี่ยค่ะก็ได้อยู่นะคะเพื่อนๆเนี่ย เนี่ยค่ะเพื่อนๆ กาแฟที่ ที่ Kru Jai คั่วเองอะค่ะ ก็จะไปกินเป็นกาแฟดำนะคะ กาแฟดำถ้าเราบีบบีบมะนาวใส่ก็จะอร่อยมะนาวนิดน้ำผึ้งหน่อย จะอร่อย หอมนะคะหอมอยู่หอมอยู่ หอมกาแฟแท้เลยล่ะ เพราะเราคั่วเองเนาะ เดี๋ยวกลัวกูจะกลัวร้อน <laughs> ลวกปาก <laughs> อืม ก็โอเคเลยล่ะเพื่อนๆ ทำเองนะคะโอ้ Kru Jai รู้แล้วทีนี้ ถ้าไปเที่ยวก็จะซื้อมาเป็นถุงแบบเนี้ย แล้วเอามาคั่วเองแล้วมาบดเองนะคะ หอมอยู่หอมอยู่ กาแฟแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ค่ะ <laughs> สายแล้ว Kru Jai รีบไปโรงเรียนค่ะเพื่อนๆขอบคุณมากๆนะคะที่มาชมคลิป คั่วกาแฟ Kru Jai ทำเองกินเองนะคะแล้วเอามาคั่วเอง โลละโลละร้อยห้าสิบ Kru Jai ต่อได้ ได้หนึ่งร้อยบาทถูกนะคะ